Yeah. Uh.
I'm the baby, let's go.
Yeah.
Yeah, let's go, let's go, let's go, yeah.
Uh. จากเริ่มต้นด้วยพบและคบกันในหัวใจของฉันเหมือนฝันไป มีแต่เธอคนดีในหัวใจ Yeah, yeah. เธอจะรู้บ้างไหมจากวันแรกที่พบก็รู้ดี ว่าตัวเธอคนนี้ไม่เหมือนใครเข้ามาเติมแต่ไม่ฉันที่ขาดหายไปมาเติมแต่งให้กันจับมือของฉันไว้ได้ไหม เธออย่าปล่อยมือกันไปไหน หาไม่เจอ ขอแค่เพียงข้างกายฉัน ได้มีแค่เธอก็สุขใจแล้ว ตั้งแต่วันที่ฉันได้พบเธอ ตั้งแต่วันที่ฉันได้พบเธอ หัวใจดังคนละเมออยากให้เธอรู้ อยากให้เธอได้รู้ Oh baby bye girl ไม่ว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรหัวใจก็เอาแต่เพ้อ ตื่นขึ้นมา ยังคงละเมอเธอคนเดียวรู้ไหม Yeah. จากวันแรกที่พบก็รู้ดี ว่าตัวเธอคนนี้ไม่เหมือนใคร เข้ามาเติมแต่ไม่ฉันที่ขาดหายไปมาเติมแต่งให้กันจับมือของฉันไว้ได้ไหม เธออย่าปล่อยมือกันไปไหน หาไม่เจอ